พอมาถึงหน้าห้องไตรองคุลีให้นั่งคุยกับเมลิน่าก่อนครับ
If you intend to claim the frenzied flame,
หากท่านคิดจะมุ่งสู่ เพลิงคลั่ง
I ask that you cease.
ล้มเลิกซะจะดีกว่า
It is not to be meddled with.
ท่านไม่ควรแตะ ต้องสิ่งนั้น
It is chaos,
มันคือความโกลาหลที่ จะกลืนกินทุกชีวิตและความรู้สึกนึกคิด
devouring life and thought unending. However ruined this world has become,
ต่อให้โลกนี้ แหลกสลาย มีแต่ความทุกข์และสิ้นหวัง
however mired in torment and despair, life endures.
แต่การได้มีชีวิตและการได้เกิดมา
Births continue. There is beauty in that,
ก็เป็นสิ่ง พิเศษอยู่ดีใช่ไหม
is there not? If you would become Lord,
ข้า จึงไม่อยากให้ท่านผู้หมายมั่นจะ เป็นราชาปฏิเสธเรื่องนี้
do not deny this notion. Please,
ล้มเลิกความคิดที่จะมุ่งสู่
leave the frenzied flame alone.
เพลิงคลั่งซะเถิด อีกที
I ask you
ข้าขอพูดอีกครั้ง
one more time, please,
เลิกมุ่งสู่เพลิงคลั่งซะ
seek not the frenzied flame.
เถิด
As one who strives to become a lord, deny not the lives,
ท่านคือผู้หมาย มั่นจะเป็นราชา ข้าไม่อยากให้ท่านปฏิเสธการมีชีวิต
the new births of this world.
หรือการถือกำเนิด
Those who would are not fit to be called lord,
คน เช่นนั้น มิ คู่ควรกับตำแหน่งราชาหรอก
when the land they preside over is lifeless.
โลกที่ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตจะมีราชาได้อย่างไร จากนั้นเข้าไปรับพลังจากไตรองคุลีครับ คือในกรณีนี้เนี่ย เราจะต้องมารับพลังจากไตรองคุลีเพื่อเป็นราชาเพลิงคลั่ง ก่อนที่เราจะไปถึงเตาหลอมยักษ์ เพราะในการเล่นปกติที่เตาหลอมยักษ์เมลิน่าจะเป็นคนเผาต้นพฤกษาทอง แต่ถ้าเกิดเรามารับพลังจากไตรองคุลีก่อน เรานี่แหละจะเป็นคนเผาต้นพฤกษาทองเอง สรุปก็คือมารับพลังก่อนจะไปถึงเตาหลอมเพื่อเราจะได้เป็นคนเผาต้นพฤกษาทองด้วยตัวเอง หลังรับพลังเสร็จแล้วมานั่งหน้าห้องไตรองคุลีเพื่อคุยกับเมลิน่าอีกรอบหนึ่ง
You
ท่านรับเพลิงคลั่งมาแล้วสินะ
have inherited the frenzied flame. A pity.
ถ้าเช่นนั้น
You are no longer fit.
ข้าก็ไม่ อาจปรองดองกับท่านได้อีกต่อไป
Our journey together
การเดินทางร่วมกันสิ้นสุดลงตรงนี้
ends here. And remember,
และจงจำเอาไว้ให้ ดี
should you rise as the Lord of Chaos,
หาก ท่านได้เป็นราชาแห่งหายนะจริง
I will kill you.
ข้าคงต้องปลิดชีวิตท่าน
As sure as night follows day, such is my duty
ข้าต้องแสดงความรับผิดชอบ
for allowing you the strength of runes.
ที่มอบ พลังของรูนให้ ท่าน
Goodbye,
ลาก่อน
my companion.
ท่านผู้เคยเป็นผู้ร่วมทางกับข้า
Goodbye,
ลาก่อนทอเรนต์
Torrent.
ก็คือเมลิน่าจะแยกจากเราณจุดนี้ เมื่อมาถึงเตาหลอมยักษ์ให้เงี่ยหูฟังเสียงรมควัน ก็คือมันจะเป็นฉากที่เราจะเผาต้นพฤกษาทองด้วยตัวของเราเอง ด้วยพลังของราชาเพลิงคลั่งที่ได้รับมาจากไตรองคุลี หลังจากที่เราเผาต้นพฤกษาทองเสร็จแล้ว เพียงเท่านี้ตอนฉากจบก็จะปลดล็อกฉากจบพิเศษที่มีเมลิน่า พอมาถึงฉากจบให้กดคุยเลยนะครับ มันมีอยู่ข้อเดียวเลือกไม่ได้ นั่นก็คือเราจะต้องเป็นราชาเพลิงคลั่ง แหวนอันนี้ก็คือมันสื่อถึงตัวเรา ซึ่งก็คือแหวนของผู้มัวหมอง
Lord of frenzied flame.
ราชาเพลิงคลั่ง
I will seek you
ไกลแค่ไหนข้าจะบุกบั่น
as far as you may travel.
ไปให้ถึง
To deliver you
เพื่อส่งมอบสิ่งที่เป็นของท่าน
what is yours.
ก็คือเมลิน่าจะไปเผามันบ้างประมาณนี้
Destined
เพื่อให้ท่านจักได้พบมรณะแห่งโชคชะตา
death.